จึงสั่งเสนา มาเร็วเฮ่งฮัด หื้อจัดเครื่องเล่นนานา ลำมอนม่านเงี้ยว หลายเยื่องภาษา มโหโนรา นครจาวไต้ จักรยนต์โขนหนัง ลำแคนเวียนไส้ ป่อยนกในสุ่มปก ไต่เจื้อกหนัง เล่นเบี้ยหมากลก ของเครื่องเล่นถ้วนซอวอน เมืองใหญ่เมืองน้อย หื้อมีอักษร บอกสุนทรไปผับแผ่นหล้า ว่าจักทำขวัญบุตต๋าแก้วกล้า หกราจาปี้น้อง ในก่อนเดือนเป็ง หื้อเข้ามาพร้อม ตังไพร่ฟ้าโพธา อามาตย์ฮับใส่เกล้าหัตถา แล้วลงมาบอกหื้อนอกหั้น แล้วสั่งเสมียนหีบเดือนจั้นจั้น ป๋งอาญาไปหีบฮ้อน ล่ามใจ๊มีไหน ก็ตวยเรียกร้อง มาด่วนเข้าเร็วพลัน แล้วมอบอับวางอาญาปั๋น วันนี้บ่ตันหื้อนอนต๋ายหน้า เพราะก๋ำหนดวันเดือนเป็งบ่ถ้า จักจวนวันมามากมื้อ เบิกเงินพวงออกจกจ่ายซื้อ เป็ดไก่หื้อปองาม จัดออกซื้อเครื่องคาวและหวาน ธานีเป๋นงานใหญ่โตบ่น้อย กรมมหาดไทยก็ฮับสั่งถ้อย หื้อหีบกวดกอยฟั่งฟ้าว